เราให้ป้าป้าแนะนำตัวก่อนนะว่ามาจากร้านอะไรบ้างนะคะ
ชื่อรัตนาโนสุนะคะ มาจากร้านมะขามป้อมนะคะ
ขายอะไรมั่ง
ขายมะขามป้อม น้ำมะขามป้อมเป็นหลักนะคะ แล้วก็ผัก
เอาผัก
ผักอยู่ในสวนนะคะ ผักที่เราปลูกเองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีหลายอย่าง
หลายอย่างอะไรบ้าง
โอ้ขนมก็มีนะคะทำทุกอย่างเลย เออแล้วก็ผลไม้แปรรูป
ตามตามฤดูกาล
ตามฤดูกาลนะคะ มีทุกอย่างมีผลไม้ตามฤดูกาลด้วยนะคะที่ร้านนะคะ
อ่าอ่าคุณคุณกลางคุณป้า เอา
จ้า
เอาจับกันหน่อยมาจากไหน
มาจากร้านป้าทองขายผักค่ะ ขายผักปลูกขายผักทุกชนิดปลอดสารค่ะ วันนี้ก็จะมาทำหน่อไม้ดองเก็บไว้กินหลายปีก็ไม่เสียนะจ๊ะทำทำให้ดูว่าสูตรไหนสูตรไหนสูตรนี้ค่ะ
สูตรไหนสูตรไหนสูตรนี้
คนละสูตร
ผู้ช่วยป้าทองค่ะ ผู้ช่วยร้านป้าทองค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเอ๋ค่ะ
ครับ
อ่า
วันนี้เรามาทำหน่อไม้ดองกันนะคะวันนี้นะคะเราทำหน่อไม้ดองโดยใช้สูตรของป้าทองนะคะ ตอนนี้เราก็ สับหน่อไม้กันก่อนนะคะ อันนี้อันนี้เป็นหน่ออะไรคะ
หน่อไผ่กิมจู
ไผ่กิมจู
ค่ะหน่อไผ่กิมซุงนี้ถ้าเราถ้าเราประมาณว่าเหมือนไข่ปลานะคะประมาณ คล้ายๆกับหน่อบกสมัยก่อนนะคะแต่เพียงแต่ว่าไข่เขาจะไข่ที่เปลือกเขาจะไม่เยอะเท่า หน่อบกแต่ว่าจะประมาณจะคล้ายๆกันนะคะ ซึ่ง ไผ่กิมซุงเนี่ยนะคะเป็นเป็นพืชที่เป็นหน่อที่ออกไวนะคะเราเป็น ไผ่ที่เราปลูกปลูกกินนะคะ ทำให้หน่อเราอะมันออกไวกว่าหน่อปลานะคะซึ่งเราปลูกไวการให้น้ำให้อะไรก็จะได้ผลผลิตไวกว่าหน่อปลานะคะ คุณคุณสมบัติพิเศษของไผ่กิมซุงคือ นะคะหน่อใหญ่นะคะแล้วก็ เนื้อจะกรอบเวลาจะทำ หน่อไม้ดองวันนี้เราใช้วันนี้เราเราทำแบบไหนแบบสับใช่ไหม
แบบสับ
แบบสับนะคะ
หวานก็ได้ถ้าจะหวานก็ก็สูตรเดียวกัน
ถ้าหวานก็ได้จะสูตรเดียวกันอ่าที่อ่าถามประการที่น้ำน้ำของป้านี่คืออะไร
น้ำเกลือจ้ะ
จับจับได้ดิ
น้ำเกลือเราคั้นแช่ไว้คืนนึงที่จะให้เปรี้ยวอร่อยอะนะ
อ่าค่ะ แช่ไว้คืนนึงนี่คือแช่อะไร
แช่หน่อไม้ดอง
จ้ะแช่หน่อไม้ที่เราสับแล้วใช่ไหม
จ้าจ้า
แช่นี่เราใส่เกลือไหมตอนแช่
ใส่นิดหน่อยจ้า
ใส่นิดหน่อย นะคะส่วนน้ำน้ำอันนี้เราผสมอะไรบ้าง
มีเกลืออย่างเดียวจ้า
เกลืออย่างเดียว
น้ำเก่าเราจะไม่เอามันไม่สวยมันจะมันจะขุ่น
อ่าน้ำที่เราแช่หน่อสับไว้คืนนึงคือเราจะเททิ้งเราเอาเอาออกแต่เนื้อหน่อ
เอาแต่เนื้อหน่อแล้วก็ใส่น้ำใหม่ไปน้ำเกลือ
น้ำเกลือ อันนี้เรากะได้ไหมว่าสูตรนิดนึงหรือว่าอะไรกับเกลือเท่าไหร่หรือว่า
เกลือนี่มันต้องชิมเอา
อ๋อต้องชิมเอา
เอาให้พอดีอย่าให้เค็มเค็มแล้วมันจะไม่เปรี้ยว
ถ้าเค็มถ้าเค็มไม่เปรี้ยว
จ้ะ
เอาถ้ามันเค็มมันไม่เน่าดีไม่ใช่เหรอป้า
เอา ไม่ได้แต่มันไม่อร่อยมัน
มันไม่อร่อย <laughs> ไม่ได้เปรี้ยว
มันไม่เปรี้ยว มันไม่เปรี้ยวมันก็ไม่อร่อยไม่ใช่หน่อไม้ดองเป็นหน่อไม้เค็ม
อ๋อเป็นหน่อไม้เค็ม
อันนี้ต้องเป็นหน่อไม้ดองใส่ใส่เกลืออย่ามาก
อ๋อใส่เกลืออย่าบ้างเออคือต้องใช้อะไรนะป้าใช้ เลียนไข่ลิ้นบันหรือเปล่าถ้าถ้าเราไม่มีการตวงอ่ะเรากะอย่างเดียวใช่ไหม
ชิมเอา
อ่า
ชิม
ใช้ประสบการณ์ล้วนๆนะคะโดยการชิมดูก่อนว่ามันต้องเอาเค็มนิดนึงไหมป้า เอาเค็มนิดนึง
เอาเค็มนิดนึง
เอาเค็มนิดนึงเพื่อเพื่อเพื่อถ้าไม่
มันเปรี้ยว
อ๋อมันมีถ้ามันไม่เค็มอ่ะมันจะเสียไหม
ถ้าเค็มก็เสียเน่า
อ๋อถ้าไม่เค็มก็จะเน่าดังนั้นนะคะใช้ประสบการณ์ล้วนๆนะคะในการทำหน่อไม้ดองนะคะอ่าเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกันอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าการเค็มของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ <laughs> ส่วนสูตรของป้านี่ป้า ทำมานานแล้วเนาะป้าทำทุกปีป่ะ ทำทุกปีนะคะ
นี่ยังไม่เสียเลยสองปียังไม่เสียเลย
อ๋อสองปียังไม่เสียเลย
ใช่
อ๋อมากันหมดไม่มีใครของใครใครของ <laughs> นะคะอ่าลูกค้า ลูกค้าค่ะถ้าถ้ามาแล้วไม่ ถ้ามาไม่เจอแม่ค้าก็เรียกเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้นะคะเราก็มีการทำกิจกรรมกันนะคะอ่าวันนี้ทำหน่อไม้ดองนะคะเป็นการถนอมอาหาร อ่าชนิดหนึ่งนะคะสำหรับหน่อไม้ก็จะออกช่วงหน้าฝนนี่นะคะส่วนเลยไปแล้วนะคะ อ่าเราก็จะทำหน่อไม้ดองไว้กินตลอดปีนะคะบางปีป้าบอกว่าสองปีแล้วก็
ยังดี
ยังไม่ยังดีอยู่ อ๋อหลังจากถ้าว่าแช่คืนนึงแล้วเราก็มาคลุกเกลือแบบนี้ไหม
ก็คลุกเกลือ
คลุกเกลืออีก
แล้วก็กรอกใส่ขวดแล้วเอาน้ำใหม่ใส่น้ำใส่เกลือให้เปรี้ยวไม่เค็มหน่อย
อ๋อแสดงว่าอันนี้ไม่ต้องเค็มมากดิเพราะว่าอันนี้เราก็คลุกเกลือเดี๋ยวอ๋อ
ก็ไม่เค็มมากเดี๋ยวมันจะเค็มเกิน
อ๋ออ๋อเราต้องนวดอะไรไหม
ก็นวด
นวดนวดนิดนึง
อ่อนๆหน่อย
อ๋ออ๋อนวดให้มันอ่อนหน่อยนึงนะคะอ่าหน่อเราที่อันนี้ใช่ไหมสำหรับหน่อไม้นะคะวันนี้นะคะเราก็ไม่ได้ซื้อนะคะซึ่งทางป้าเขาก็หน่อเขายังไม่ออกนะคะวันนี้เราก็ได้ รับการสนับสนุนมาจากร้านลุงเหมอนะคะซึ่งขายผักและผลไม้นะคะมีหลายอย่างมากๆเลยนะคะวันนี้ให้หน่อไม้เรามานะคะมาทำสาธิตให้อ่าทุกคนได้ดูนะคะการทำหน่อไม้ดองนะคะ ค่ะการทำหน่อไม้ดองนะคะสูตรใครสูตรมันนะคะบางคนก็ใส่น้ำซาวข้าวนะคะบางคนก็ใส่เกลืออย่างเดียวบางคนก็แช่ไว้สองคืนหรือสามคืนนะคะส่วนของป้านี่แช่ไว้คืนหนึ่งนะคะ
ถ้าหลายคนมันจะไม่สวย
อ๋อถ้าอ๋อถ้าหลายคืนจะไม่สวยนั่นก็มีสูตรด้วย
มันจะไม่ขาว
มันจะไม่ขาว
ใช่ค่ะ
โอ้มีแบบนี้
หน่อจะออกดำ
อ๋อ อ๋อแต่กี้นี่ตอนตอนที่เราสับเสร็จเราแช่ไว้คืนนึงเราคลุกเกลือคลุกเกลือไหมตะกี้เนี่ย
ก่อนแช่เหรอ
เออก่อนแช่
ใส่เกลือแช่น้ำเฉยๆแล้วก็มาคลุกแบบนี้แหละ
อ๋อ อ๋อ
ใส่ใส่เยอะ
แล้วก็ อ๋ออ๋ออ๋อใส่นิดใส่เกลือนิดนึงนะคะเพื่อให้เพื่อให้อะไรให้หน่อมันอ่อน
จ้า ให้หน่อมันอ่อน
อ่าให้หน่อมันอ่อน
ขยำใส่ขวด
พอเกลือเกลือโดนอ่ะหน่อโดนเกลือ
มีคนเด็กน้อยใส่
พักหนึ่งนะคะเขาก็เขาก็จะมีความนิ่มนะคะแล้วก็แช่ไว้คืนคืนหนึ่งนะคะสำหรับสูตรของป้านะคะอ่าหน่อไม้ดองนะคะ
จ้าจ้า
เอาสั่งเลยเอา
บางสูตรบางคนนะคะก็
คนทีเดียวจะได้ของแล้วจะได้แบ่งกัน
ใส่น้ำซาวข้าวนะคะบางคนก็ใส่ข้าวสารนะคะอ่าแช่เอาน้ำข้าวสารนะคะบางคนก็ อ่ามีคนบอกมาถ้าไม่ให้ดำนะคะก็ใส่แป้งแป้งข้าวเจ้านะคะใส่แป้งข้าวเจ้านิดนึงนะคะสำหรับหน่อไม้ดองนะคะที่พวกเราทานอยู่เป็นประจำนะคะส่วนมากก็จะสับนะคะไม่ค่อยหั่นเป็นแผ่นใหญ่ๆนะคะเราไม่ค่อยนิยม กินกับ หน่อไม้ดองที่เป็นแผ่นใหญ่ๆนะคะแต่บางที
ถ้าเราจะถ้าเราจะฝานเราก็สูตรนี้แหละ
อ๋อถ้าถ้าฝานไม่ใช่สูตรนี้ได้
ใช่จ้ะ
นะคะบางทีลูกค้าก็มาถามนะคะว่าอยากได้หน่อไม้ดองแผ่นใหญ่ๆนะคะ
แผ่นใหญ่ก็มีขายจ้าแผ่นเล็กก็มีสับ
อ๋อแผ่นใหญ่ก็มีแผ่นเล็กก็มี
สับก็มีจ้า
นะคะแต่จริงๆแล้วการทำถ้าแผ่นใหญ่อะการการใส่ขวดแบบนี้ก็จะยากนิดหนึ่งนะคะดังนั้น
จะยากค่ะ
เรา เคยชินนะคะส่วนมากแล้วเราก็จะกินหน่อไม้ดองแบบสับนะคะเราก็จะสับ
พื้นบ้านเราพื้นบ้านเรา
ค่ะอ่า อ่า ขยับแบ่งมาทางนี้ก็ได้นะคะแล้วก็เริ่มเริ่มกรอกใส่ขวดเลยนะคะเราจะได้ อ่าย่นเวลาเราด้วยอาจะถ่ายตัวเองจะถ่ายคลิปก็ถ่ายเข้า
เอาให้มันหมดก่อน
นะคะอ่าคนจะทำก็ทำคนถ่ายคลิปก็มีอ่าน้ำทิ้งไปก่อนนะคะ สำหรับหน่อไม้นะคะอ่าทำได้หลากหลายชนิดมากๆเลยนะคะกับการทำหน่อไม้ดองแต่ นะคะลักษณะพิเศษของหน่อไม้นะคะซึ่งจากการที่เราได้ทำมานะคะ อ่ามีหน่อบางชนิดทำแล้วดำนะคะ
อย่าเพิ่งไปทิ้งหนูเอาใส่นี่ก่อน
อ่าบางชนิดก็
กรอกเลยค่ะให้
ไม่ดำนะคะ
กรอก
ชนิดหนึ่งที่เราเคยทำคือ
เดี๋ยวก็คลุกก่อนเดี๋ยวจะทิ้งเฉยๆ
ไผ่ป่านะคะเรียกไม้สางหรือไม้หนวลนะคะ
ถ้าไม่คลุกแล้วมันจะเสีย
ทำแล้วส่วนมากนะคะก็จะดำนะคะ ค่ะ หน่อไม้ดองนะคะทำกับหน่อนวลเนี่ยค่ะความความเชื่อของกะเหรี่ยงนะคะเราจะไม่ทำหน่อไม้ดองกินนะคะสำหรับไม้สางหรือไม้นวลเนี่ยนะคะความเชื่อ
ไหวไหมคะ
ของกะเหรี่ยงจะบอกว่าจะไม่เอาไม้นวลทำหน่อไม้ดองนะคะเพราะว่า มันจะทำให้ปวดขานะคะรวมปวดแข้งปวดขาจริงๆนะป้า
ใช่หรือ
ความเชื่อของกะเหรี่ยงอันนี้มันจริงหรือเปล่านี่เราก็ไม่แน่ใจนะคะแต่จริงๆแล้วกินหรือไม่กินก็ปวดเหมือนกันนะคะแต่ว่ามันเป็นความเชื่อเนาะ นะคะเราก็เลย ไม่ค่อยทำกันนะคะสำหรับ ไม้นวลนะคะ
ไม้ไผ
ส่วน่
ไม้ไผ่ป่าไม้ลวก
อ่าจริงๆถ้ามันอร่อยนะถ้าสมัยก่อนที่มันที่เราแค่ทำกินเราเลือกได้นี่ก็เป็น หน่อไผ่ไผ่น้ำที่เราไว้ทำข้าวหลามนะคะก็จะมันจะมีความกรอบมากกว่านะคะความเชื่อแต่จริงๆแล้วพอทำใส่ขวดอะไม่สามารถบอกได้เลยว่านี่คือไผ่อะไรนะคะนอกจากไผ่ไผ่ซางไผ่นวลอะมันจะมีความดำซึ่ง อ่าเราดองไว้ระยะหนึ่งแล้วเขาก็จะดำแต่ว่ามันก็ไม่ได้เน่าหรือว่าเสียนะคะ เพียงแต่ว่ามันจะเปลี่ยนสีนะคะ จะไม่ขาว หน่อไม้ของ เราตลาดตลาดซาวไฮ่เนี่ยค่ะลูกค้าดูได้เลยนะคะ ทุกค่ะทุกขวดอ่ะจะมีไม่มีดำนะคะ ซึ่งบางลูกค้าบางคนก็ถามว่าเราใส่สารอะไรนะคะ จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ใส่สารอะไรนะคะ เราก็ใช้วิธีการนะคะ ซึ่งเราเคยทำมา แต่ก่อนก็เป็นแบบนี้นะคะ ก็ใส่แบบนี้
ไอสารยังไงยังไม่รู้เลยสารเป็นยังไง
นะคะ ไม่รู้ป้าบอกไม่รู้เลยสารมันยังไงอ่าตอนนี้เราก็สับเสร็จแล้วนี่ เราสมมติว่าเราแช่ไว้คืนหนึ่งแล้วนะคะอันนี้ผ่านการแช่มาคืนนี้คืนหนึ่งแล้วนะคะเวลาผ่านไปด้วยไวมากๆนะคะอ่า
เอาขวด
อ่าหลังจากอ่าสมมติเราแช่เราแช่น้ำแล้วคืนหนึ่งเราก็เอาออกจากน้ำเก่าทิ้งใช่ไหมป้า
จ้า เอาน้ำที่แช่ทิ้งแล้วเอาน้ำใหม่ใส่เราใส่ขวดแล้วเราก็เอาน้ำใหม่ที่ที่เราเตรียมไว้ใส่ มันจะได้สวยมันจะจะไม่ดำ
อ่า อ๋อ อ่าอันนี้นวดเนื่องจากว่าหน่อไม้เราสับใหม่นะคะมันจะมีความแข็งนิดนึงป้าเขาก็ต้องนวดด้วยเกลือนะคะทำให้นิ่มนะคะนี่แต่จริงๆแล้วถ้าเราแช่ไว้คืนนึงแล้วอ่าหน่อเขาจะนิ่มขึ้นแล้วเราก็จะสามารถใส่ขวดได้ง่ายขึ้นนะคะ
อ้าวกรอกเลย
อ่ากรอกเลย นะคะลูกค้าท่านใดนะคะอยากได้หน่อไม้ดองกลับไปทานที่บ้านนะคะมาสามารถมากุมากรอกใส่ขวดแล้วนำกลับไปทานที่บ้านได้นะคะทิ้งไว้ประมาณสักอ่ากี่วันถึงจะกินได้ป้า
ก็อยากจะให้เป็นเดือนนั่นแหละ
เป็นเดือนจริงๆไม่ถึง <laughs> เจ็ดวันก็ทานได้แล้วค่ะอาจจะขมหน่อย
แต่มัน มันจะคืน
เออมันจะขมหน่อยเวลาเวลาเออจะกินก็ต้มนิดนึงนะคะอ่าลูกค้าท่านใดนะคะอยากได้หน่อไม้ดองกลับไปทานที่บ้านสามารถมากรอกใส่ขวดได้เลยนะคะแล้วก็เอากลับไปที่บ้านได้ด้วย
อ่ามากรอกเลยน้ำนี่ใส่ด้วย
นะคะอันนี้ป้าปรุงเกลือยังน้ำเนี่ย
ปรุงแล้วค่ะ
อ๋อปรุงเรียบร้อยแล้วเชิญได้นะคะลูกค้าท่านใดนะคะอ่าเราก็มีขวดให้มีหน่อไม้ให้
ไปเก็บไปเก็บไว้เดือนนึงก็โอเคอยู่
อ๋อสูตรของป้าไว้เดือนหนึ่งนะคะแต่จริงๆอ่ะเจ็ดวันได้แต่ว่าความขมมันยังมีอยู่นะคะเวลาเราจะแกงอ่ะ เราก็ต้มนิดนึงนะคะให้ให้อ่าความขมเขาออกไปก่อนแล้วก็สามารถแกงต่อได้เลยนะคะ ค่ะลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะอยากได้หน่อไม้ดองกลับไปทานที่บ้านนะคะตอนนี้เราก็มีการสาธิตการทำหน่อไม้ดองนะคะเชิญมากรอกกลับใส่ขวดกลับไปทาน กับเอากลับไปทานที่บ้านได้นะคะทิ้งไว้ประมาณเจ็ดวันขั้นต่ำนะคะเจ็ดวันนะคะ ถึงจะกินได้นะคะ เจ็ดวันก็ยังขมอยู่นะคะยังต้องต้มก่อนนะคะมีความขมอยู่นะคะ ค่ะลูกค้าเดินมาที่หลังนะคะได้ยินเสียงนี้นะคะถ้าสนใจนะคะนำอยากได้หน่อไม้ดองกลับไปทานที่บ้านนะคะมาร่วมสนุกกับเราได้นะคะโดยการ กรอกหน่อไม้ใส่ขวดแล้วก็เอากลับไปบ้านได้นะคะ เชิญนะคะท่านใดอยากได้หน่อไม้ดองเชิญทางนี้นะคะโดยไม่ต้องซื้อเลยนะคะวันนี้เรามาสาธิตนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกับเรานะคะโดยการทำหน่อไม้ดองนะคะ
เดี๋ยว
อันนิ่มนี่ยังเนี่ย นิ่มนิ่มหรือยังสำหรับขวดหนึ่งนะคะ ถ้าเราใส่เต็มเต็มขวดเนี่ยนะคะ เคยชั่งดูนะคะ มีน้ำหนักหน่อไม้
โอเค
อ่าสี่ขีดนะคะ อ่าใส่น้ำใส่น้ำไปแล้วนะคะ น้ำหนักของหน่อไม้ดองหนึ่งขวดก็หกขีดนะคะ น้ำสองขีดนะคะ แล้วก็หน่อไม้ดองสี่ขีดนะคะ ถ้าหน่อนิ่มๆนะคะ เราจะได้ถ้ายัดเต็มๆนะคะ ซึ่งขวดหนึ่งเนี่ยนะคะ ก็สามารถไปไปแกงทานได้ประมาณสี่คนนะคะ ได้ได้หม้อกลางๆเลยนะคะสำหรับหน่อไม้ดองนะคะ
พอไหมเนี่ย
อะไรกัน อ่ะตอนนี้เริ่มกรอกกันแล้วอ่ะใส่น้ำอันนี้ป้าใส่น้ำแล้วใช่ไหม อ่าใส่น้ำไปแล้วนะคะ
เวลากรอกไม่ต้องกรอกแน่นขวดนะคะ ให้มันหลวม
อ่า ให้มันรวมไว้เพื่อ
น้ำน้ำจะได้ถึงหน่อทุกเส้นนะคะ อ๋อ มันจะได้ไม่ดำ
อ๋อเทคนิคอีกแล้วนะคะอ่าถ้าใส่หน่อแน่นเกินไปนะคะมันทำให้น้ำอ่ะมันเข้าไปไม่ถึงอ่าหน่อไม้ดองนะคะน้ำมันไม่ไม่ไม่พอไม่พอดีกับหน่อไม้นะคะมันทำให้หน่อไม้ดำได้นะคะ ค่ะท่านใดนะคะสนใจนะคะอยากได้หน่อไม้ดองกลับไปทานที่บ้านนะคะมาร่วมสนุกกับเราได้นะคะโดยการอ่าจับหน่อใส่ขวดนะคะ แล้วกลับไปทานที่บ้านได้นะคะเพียงทิ้งไว้ประมาณเจ็ดวันนะคะหรือว่าจะให้ดีไม่มีความขมเลยก็เอาไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะซึ่งอ่าเป็นสูตรของป้าป้านะคะได้แนะนำเราไว้นะคะการทำหน่อไม้ดองหรือท่านใดสนใจอยากได้หน่อไม้ดองเยอะๆนะคะเพื่อไปขายต่อก็มาติดต่อได้นะคะซึ่งทางตลาดเราก็ยินดีจะรับออเดอร์นะคะ หน่อไม้เราเยอะมากๆเลยนะคะพื้นที่ของของอำเภอบ้านไร่เนี่ยนะคะอีกประมาณ ถ้าฝนดีๆนะประมาณเดือน เดือนปลายสิงหา ต้นสิงหานะคะก็จะเริ่มมีการหาหน่อไม้ขายกันนะคะซึ่งขึ้นไป เลยจากตลาดซาวไฮ่ขึ้นไปนะคะก็จะมีป่าป่าไผ่ซึ่งเป็นไม้ลวกนะคะไม้ลวกแล้วก็ไม้หนวดนะคะก็จะมีการหาหน่อไม้ขายนะคะซึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งนะคะ ชาวบ้านก็สามารถทำรายได้เกี่ยวกับการ ขายหน่อนี่เยอะพอสมควรนะคะสำหรับคนหาเก่งๆก็วันหนึ่งก็ได้เป็นพันนะคะสำหรับคนที่ขึ้นเขาไหวนะคะปีนเขาไหวนะคะคนแข็งแรงแข็งแรงหน่อยก็สามารถหาหน่อได้ วันหนึ่งก็เป็นพันเลยนะคะซึ่งหน่อของเรานะคะก็เราจะหาได้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะหลังจากครบเดือนหนึ่งแล้วเราก็จะปล่อยให้หน่อไม้นะคะได้เป็นต้นนะคะเพื่อออกหน่อในปีถัดไปนะคะ อาจจะได้กี่ขวด ค่ะทำหน่อไม้ดองค่ะใครอยากได้นะคะมากรอกเอาเองเลยนะคะแล้วก็กลับไปบ้านได้เลยนะคะ <laughs> แล้วก็ถามสูตรป้าได้นะคะวันนี้อ่าเราสูตรลับเคล็ดลับมาเลยนะคะการทำหน่อไม้ดองนะคะ อ่า
ไว้สักเดือนหนึ่ง
วันนี้พูดคนเดียวไม่มีใครพูดช่วยเลย พูดคนเดียวไปเลยอ๋อนะคะอ่าใกล้จะหมดยังอ๋อ ได้มันจะได้ประมาณกี่ขวดนะเนี่ยของเราเนี่ย ค่ะสำหรับอ่าหน่อไม้ดองนี่ค่ะป้า เราสามารถทำเมนูอะไรได้บ้างสำหรับหน่อไม้ดอง
แกงได้ทุกชนิดนะคะแกงป่าแกงกะทิแกงได้หมดทุกอย่างเอาไปยำก็ได้
แต่ยำก็ได้ด้วยเหรอ
โอ้ยำอร่อยค่ะก็ยำ พื้นบ้านเราอะเนาะใส่หอมใส่ปลาร้าใส่หมูสับอย่างเงี้ย
ต้มบ่
ต้องต้มก่อนนะยำเนี่ยแต่แกงนี่ไม่ต้องต้มใส่เลยล้างให้สะอาดแล้วใส่เลยจ้ะ
อ๋อเราก็เคยกินแต่แกง <laughs> มียำหน่อไม้ดองด้วย <laughs> ป้านี่สุดยอดจริงๆนะคะมีเมนูเด็ดด้วยเลยยำหน่อไม้ดอง ค่ะ
ทำให้ดูสดๆเลย
ใช่ค่ะ
ขายขวดเท่าไหร่คะ
ขายขวดเท่าไหร่
อันนี้แจกฟรีอยู่ที่ร้านขวดยี่สิบจ้ะ
แบบยี่สิบลูกค้าลูกค้าลองกรอกเองก็ได้นะคะจะได้กลับไปบ้านได้เลย
ร้าน
นะคะ
บอกไหมคะ อันนี้ดองเนี่ยอันนี้ดองอยู่ได้กี่วัน
อันนี้ดองโอ้โหได้เป็นปีค่ะ เพียงแต่ว่าต้อง
อันนี้ก็เดือนหนึ่งสิบห้าวันก็แกงได้แล้ว ให้มันเปรี้ยว
อันนี้อันนี้คือ ยังใช้ไม่ได้
ยังดิบยังไม่ได้
ยังค่ะเราเพิ่งทำค่ะเราต้องทิ้งไว้ขั้นต่ำเจ็ดวันค่ะถ้าเจ็ดวันนี้เวลาแกยังต้องต้มอยู่เพราะยังขมอยู่แต่ถ้าทิ้งไปเดือนหนึ่งแล้วก็ความขมก็หายจะมีแต่เปรี้ยวนะคะ กาน้ำผิด <laughs> ต้องเติมน้ำ <laughs> นะคะอ่าซึ่งเรื่องของความเค็มก็เวลาเราทำนะคะเราก็ก็ชิมสูตรของป้าเขานะคะแต่ชิมให้มันมันเค็มนะคะซึ่ง
แล้วที่น้ำที่ใส่นั่นเป็นน้ำน้ำเกลือใช่ไหม
อ่าเค็มให้พอดี น้ำเกลือค่ะน้ำเกลือเอาใส่ขวดนะคะก็ อ่าหน่อไม้ดองเนี่ยเราสับแล้วคลุกเกลือนิดนึงแล้วก็แช่ไว้คืนหนึ่งค่ะแล้วก็เทน้ำน้ำที่แช่ทิ้งแล้วก็เอามาแต่หน่อนะคะแล้วก็มาใส่ขวดแล้วก็อ่าส่วนน้ำเราก็ปรุงด้วยเกลืออีกรอบหนึ่งนะคะ ใช่ค่ะ เจ็ดวันนี้ก็ยังขมอยู่ค่ะแต่ว่าถ้าจะให้ดีก็เนี่ยค่ะเดือนหนึ่งนะคะแล้วก็เก็บไว้ได้สองปียังไม่เสียเลยค่ะแล้วแล้วหน่อกิมชุงนี่คือเขาไม่ดำนะคะอ่ามีไผ่บางอย่างที่ที่ดำนะคะแต่แต่ไผ่นี้ไม่ดำนะคะ อ่าได้กี่ขวด นะครับหน่อเราประมาณเราเราเคยชั่งไหมว่าอ่าโลนึงอะ หน่อหน่อทั้งเปลือกอะ โลนึงอะจะเวลาเราปอกเราสับแล้วเรามันจะได้เท่าไหร่ ส่วนมากเราไม่ได้เราไม่ได้ชั่งเนาะ
ไม่ได้ชั่ง
แต่จริงๆแล้วถ้า
เจ็ด เจ็ดขีดได้โลนึงอ่ะ เราเอาเปลือกออกแล้วอะไรได้
อ๋อถ้าเอาเปลือกก็แล้วอ่ะโลนึงได้เจ็ดขีดซึ่งการหั่นน่ะมันก็มันมันก็มีการเสียเนาะมันมันป่นแบบนี้ไปก็มีนะคะเวลาเราสับมันก็ไม่ได้คงคงเส้นคงวานะคะมันอาจจะมีเศษย่อยๆๆที่มันใช้ไม่ได้มันคือมันป่นๆที่มันไม่ใช้ไม่ได้ก็มีนะคะ อ่าหน่อไม้ดองนะคะ ใครมีหน่อนะคะสามารถทำได้มาดูสูตรได้มาถามสูตรได้นะคะซึ่งการทำหน่อไม้ดองคนหนึ่งก็สูตรหนึ่งนะคะอันนี้ได้ยินมาหลายสูตรมาก <laughs> แต่ที่ตัวเองทำอ่ะเขาบอกว่าอ่ะถ้าไม่อยากให้หน่อดำใส่แป้งข้าวเจ้านะคะแล้วก็ใส่ไปนิดนึงไม่รู้ผิดสูตรหรือเปล่านะคะส่วนความเค็มอ่ะเออเดี๋ยวมันจะเน่าเค็มไว้ก่อนเลยเนี่ย <laughs> เพราะฉะนั้นเวลาแกงอ่ะต้มทุกทีเลยไม่งั้นมันเค็มจัดนะคะถ้าหน่อไม้เค็มจัดนะคะแล้วต้มก่อนนะคะอ่าสวัสดีค่ะ <laughs> เป็นไงคะสนใจหน่อไม้ดองไหม
เนี่ย หน่อไม้เลยนะ
<laughs> อันนี้กิมซุง สายพันธุ์มาจากเกาหลีหรืออาจจะจากไทยนี่แหละ นะคะแล้วก็มาตั้งเป็นเกาหลีเกาหลีหน่อย <laughs> แต่ว่ามันคล้ายๆหน่อหก
แต่มันไปขึ้นกะเหรี่ยง
ฮะ
แต่มันขึ้นอยู่บนกะเหรี่ยง
ถูกเรื่องถูกต้องเนี่ยไม่น่าจะใช่เกาเกาของเกาหลีนะเป็นเกาของเกาเหลียงเลยเนี่ย
เออเป็นกะเหรี่ยงแน่นอนกว่า
<laughs> ปลูกโดยกะเหรี่ยงนะคะอ่า หน่อดีมากเลยนะหน่อใหญ่มากเลยนะคุณครูนี่นี่เอาของลุงเหมือมาเนี่ยหน่อใหญ่ขายหมดแล้ว ลืมแล้วเปล่าว่าจะให้หน่อไม้มามาทำเวิร์กช็อปวันนี้
โอ้เหรอ ไปเอาที่ที่ไร่เยอะ
<laughs> ใช่แล้วลืมก็บอกลืมนะคะลืมก็เลยอ๋อยังได้มาห้าหกหน่อได้หลายหน่ออยู่นะคะส่วนหน่อเล็กๆอ่า
อร่อยอร่อยเนี่ย ถ้ากินซุงอร่อย
เดี๋ยวไม่ถึง
ถ้าไอ้นั่นก็อร่อยกว่าไอ้
ดูงี้ก่อนแล้วเราค่อยไปซื้อของกิน
สังหมน
เราหิ้วหนัก
แซลมอนดำ
สังมันเลือกดำที่ไหนแล้วมันมน
นางมนสร้างมน
ดูดองแล้วมันดำมันเหมือนไม้สาง
อ๋อ
<laughs> หนูลองแล้วอ่ะซังหมดอ่ะคือคือเหมือนไม้สาง อ่าหนูลองหนูลองทำแล้วนะคะมันดำแต่แต่กิมซุงเนี่ยไม่ดำ
กินซุงไม่ดำนะ
กิมซุงเนี่ยมันประมาณคล้ายๆนอหก เออมันเหมือนไผ่ตรงอะไรประมาณนี้มันไม่ดำนะคะส่วนซังหมนอ่ะลองแล้วมันดำนะคะถามว่าดำมากินได้มากินได้เพียงแต่ว่าถ้าเราไม่เลือกสีนะคะเวลาเราแกงไปแล้วเขาก็ไม่ได้ดำขนาดนั้นหรอกค่ะแต่ว่าตอนตอนมันอยู่ในขวดเนี่ยมันจะถ้านานไปมันจะคล้ำๆนิดนึงนะคะแต่ว่ากินได้นะคะ
เอาใส่หมดอะเสียดาย เพราะว่าอยู่บ้านเราต้องแช่คืน
ใจ
อ่าเราสมมติว่าเราแช่คืนนึง <laughs> นะคะอ่าถ้าใครอยากไปทำนะคะ จริงๆแล้วทุกคนก็แช่คืนหนึ่งทั้งนั้นนะคะ เพื่ออ่าถ้าเราสับแล้วเราใส่เลยเนี่ยนะคะ หน่อไม้เขาก็จะมีความอ่าแข็งนิดนึงนะคะ ถ้าเราอ่าแช่ไว้คืนหนึ่งแช่โดยไม่ไม่ใส่เกลือก็ก็จะนิ่มนะคะ แต่ว่ายังนิ่มไม่มากแต่ถ้าใส่เกลือนะคะเขาจะนิ่มขึ้นการใส่ขวดแบบนี้ก็จะง่ายขึ้นนะคะ ส่วนบางคนที่ว่าทำไว้เยอะๆนะคะ อยากได้แผ่นใหญ่ๆใส่ขวดแบบนี้ยากก็ใส่กระปุกใหญ่ๆได้นะคะ เวลาจะกินทีเราก็ตักออกมานะคะข้อห้ามในการตักหน่อไม้ดองนะคะ คือไม่ให้เอามือล้วงนะคะ มันจะดำได้นะคะ ใช้ ทัพพีใช้ที่คีบคีบเอานะคะ ถ้าสมมุติเราดองในกระปุกใหญ่ๆนะคะ ถ้าเราเอามือจับนะคะ มันจะดำได้นะคะ อ่าตอนนี้นะคะเราก็ใกล้เสร็จแล้ววันนี้เราสาธิตให้ทุกคนได้ดูกี่ขวด แปดขวดนะคะ ไม่ไม่เต็มดีนะคะ อ่าเวลามีการทำเนี่ยมันชอบ ชอบไม่เต็มกระปุกแบบนี้เป็นประจำ <laughs> อันนี้ใช้กิมซุงค่ะ
ใช้หน่อไม้อะไร
นะคะใช้
สับสับสับแล้วก็ทำไงต่อ
อ่าสับๆแล้วทำไงต่ออ่ะคุณป้าบอกบอก
ธรรมดาก็ต้องแช่คืนหนึ่งแช่คืนหนึ่ง
แช่แช่แช่สับแล้วแช่ใช่ไหม
แช่
แช่น้ำธรรมดาหรือน้ำเกลือ
เกลือหน่อยนึงอย่าใส่เยอะพอให้มันอ่อน
แล้วที่มันเน่าเพราะอะไร
เพราะมันไม่ค่อยกินกินไม่ถึง
แล้วแล้วเจ้าของเจ้าของสวนทำได้ไหม บางคนเขาบอกว่าถ้าเจ้าของสวนทำมันจะ
ไม่ค่ะ ได้ทุกคนค่ะ <laughs> คือคือที่เรามาขายคือเราเป็นเจ้าของสวนทุกคนนะคะ ค่ะ ไม่ไม่เสียค่ะ อันนี้อันนี้อันนี้แก่ค่ะ อันนี้แก่ อ๋อเอาแต่อ่อนๆนะคะ ถ้าว่าตัดแล้ว กี่วันเปรี้ยวของป้าเขาบอกว่ากี่วันนะ
ให้ดีเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งเลย สิบห้าวันเดือนหนึ่งถ้าเจ็ดวันนี่ยังขมอยู่ มันยังเป็นหน่อสดอยู่
อ๋อใช่ แล้วสูตรยังไง
ใช้เกลือแต่ฉันนะชิมเอา ชิมให้พอดีมันจะอร่อย หน่อเม็ดเกลือผงห้ามทำเด็ดขาดเน่า มันไม่เค็มแล้วมันเน่าด้วย ห้ามเอาเกลือป่นเอาแต่เกลือเม็ดเท่านั้น
เม็ดมันจะเค็มกว่า
อ่าเกลือป่นนะคะเขาใช้ใส่สารใส่สารไอโอดีนนะคะ ซึ่งอ่ามันไม่เหมาะกับการทำหน่อไม้ดองนะคะ การทำหน่อไม้ดองใช้เกลือเม็ดเท่านั้นนะคะ ซึ่งตัวเกลือเม็ดนะคะเรียกว่าเกลือดิบแท้ๆนะคะ ซึ่งยังไม่มีการปรุงแต่งใส่สารใดๆทั้งสิ้นนะคะอ่าจึงเหมาะกับการทำหน่อไม้ดองนะคะ ค่ะ <laughs> ส่วนอ่าส่วนเกลือเกลือป่นนะคะ เกลือป่นก็มาทำไม่ดีนะคะทำให้อ่า เอาปลาร้าปลาร้าอ๋อเราเวิร์กช็อปกันอยู่ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะเราสักครู่นะคะสำหรับอ่าทุกท่านนะคะที่รอฟัง อ๋อพักก่อนสิคะสักครู่เดียวนะคะตอนนี้เราก็ เราก็ทำกิจกรรมนะคะเพื่อให้นักดนตรีเขาได้พักสักแป๊บหนึ่งนะคะตอนนี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะกับการทำเวิร์กช็อปหน่อไม้ดองของเรานะคะซึ่งหน่อไม้ดองนะคะเราสามารถทำได้หลากหลายเมนูนะคะสำหรับหน่อไม้ดองตลาดซาวไฮ่นะคะเรามีจำหน่ายเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับหน่อไม้ดองนะคะลูกค้าท่านใดอยาก ซื้อติดไม้ติดมือกลับไปบ้านนะคะเก็บไว้รับประทานนานๆเราสามารถเก็บไว้ได้สองปีก็ยังไม่เสียใช่ไหมคะป้า
อยู่บ้านมาสองปี อยู่ที่ร้านอะสองปีแล้ว
อุณหมองเหมือนหน่อใหม่เลยยังขาวอยู่เลยนะคะค่ะวันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณสองป้านะคะที่มาให้ความรู้เราเกี่ยวกับการทำหน่อไม้ดองนะคะ โอกาสหน้านะคะเรายังต้องนะคะพึ่งสองป้านี้นะเกี่ยวกับความรู้นะคะการถนอมอาหารต่างๆนะคะสำหรับการทำเวิร์กช็อปของเรานะคะ เราก็จะเวียนไปเรื่อยๆนะคะตามฤดูกาลนะคะซึ่งแล้วแต่ละเดือนนะคะเราก็คิดกันว่าในพื้นถิ่นในพื้นที่ของเราเนี่ยนะคะมีวัตถุดิบอะไรนะคะที่เราจะสามารถนะคะมาแบ่งปันความรู้ให้กับนักท่องเที่ยวกับผู้ที่สนใจ ได้รู้ได้เรียนรู้กับเกี่ยวกับวิถีชีวิตของพวกเราชาวตลาดซาวไฮ่นะคะซึ่งตลาดซาวไฮ่นะคะเราก็มีหลากหลายนะคะชาติพันธุ์นะคะมีกะเหรี่ยงมีไทย มีลาวแล้วก็มีมอญนะคะการใช้ชีวิตการดำเนินการนะคะการใช้ชีวิตการทำอาหารนะคะการใช้ชีวิตหลากหลายนะคะไม่เหมือนกันดังนั้นนะคะเราก็เลยนำแต่ละร้านมาเพื่อ นะคะถ่ายทอดความรู้นะคะชีวิตประจำวันที่เราใช้อยู่นะคะมา แบ่งปันให้กับทุกคน ได้รู้ได้ดูกันนะคะวันนี้นะคะเราก็ต้องขอจบการทำเวิร์กช็อปและการไลฟ์สดกันเพียงเท่านี้นะคะ วันเสาร์หน้านะคะเราก็ยังมีเวิร์กช็อปอยู่ซึ่งอยากให้ทุกคนนะคะได้ติดตามนะคะช่องทางของเรานะคะ อันนี้เป็นการไลฟ์สดของเพจของตลาดซาวไฮ่นะคะแล้วเราก็ยังมีช่องของเราคือช่อง TikTok แล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะคะยังไงนะคะอยากให้ทุกคนนะคะช่วยติดตามเราด้วยนะคะกดหัวใจกดไลค์กดหัวใจให้เราด้วยนะคะซึ่งเราเราก็ยังต้องการนะคะ สำหรับยอดวิวต่างๆนะคะซึ่งนะคะถ้า ยอดวิวของเราดีทางตลาดเราช่องของเราพอมีรายได้บ้างนะคะเราก็จะนำเงินส่วนหนึ่งนะคะ มาพัฒนาตลาดแล้วก็ทำพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับการ เก็บเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะคะซึ่งตอนนี้เราก็ได้เปิดรับแล้วนะคะแต่ว่ายอดบัญชียังไม่เดินนะคะอาจจะ เพื่อนๆหลายคนนะคะยังไม่รู้นะคะเกี่ยวกับ สิ่งที่เราจะทำนะคะค่ะดังนั้นวันนี้นะคะยังไงก็ถ้าเจอเรานะคะก็ให้กำลังใจเราด้วยการกดไลค์กดแชร์ ให้กับตลาดซาวไฮ่ด้วยนะคะช่อง YouTube แล้วก็ ช่อง TikTok นะคะเป็นชื่อเดียวกันนะคะเป็นตลาดซาวไฮ่นะคะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ขอลาไปก่อนนะคะวันเสาร์หน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีค่ะ อ่านะคะเราก็ได้ช่วยให้อ่านักดนตรีได้พักแป๊บนึงนะคะสำหรับ